อย่างกับเป็นลงแต่ลุงสูง
เฮ้ยเอามาเผื่อเขานำเด้อ
คน
ทางน้ำแข็ง
หาน้ำแข็ง
บอกให้ไปเอางัวอยู่บ้าน เพื่อนแพงไปเอาบ้าน
เราใส่ก็ ง่วงอยู่แต่เป็นไง
บ้านนี้บ่ซื้อ
มันทำเองกันบัดนี้เขาละทำมาเขาละโทรมาเอาคือบ่มาเอาจากเที่ยกเจ้าว่าเราไปแล้วเด้ทั้งนี้ก็ได้ไปจะลงแล้ว
บ่ฮู้นะจ๊ะ
เราห่อนบ่ติ
คนละเรื่องเดียวกันเรียนอยู่บ้านโก้คน
บัดนี้เพิ่นเพิ่นโทรแล้วโทรกลับมา
แจ้งเสีย
ไปหาบ้านโทรบ่ดี
หาบ่เห็นบาทแต่เนี่ย
ไปกันเนาะ อันก่อนที่จะไปบ่ได้บ่ได้ถามบอกว่าง่วงได้เท่าอันนั้น
ถาม
ว่าง่วงยังเท่าเครียด
เออมาแต่ที่นี่
จักเท่าเครียดใส่บัตรนี่หั่น
มีหลายเขียด
บอกโทรถามก็ไม่เท่าเมียก็โทรโทรถาม ถามแล้วก็บอก บอกแล้วก็ขนกระหมอกกระมังใส่ท้ายรถให้ไปที่บ้าน ไปฮอดเดินเติบข้างในก็โทรมาบัดนี้คือบ่มาจักเทื่อ ออกไปเลยเด้ออกไปจะเดินเลยเด้ บัดนี้ทางคุณเพิ่นเพิ่นโทรมา
เห็นงัว
บ่เห็นงัวมันก็ผ่านใส่งัวมา เพิ่นทางนี้เพิ่นว่า
มาแล้วปากูถามเจ้าบ่ได้ฟังที่ข่อยเว้า คันคันข่อยยินข่อยมาสิไปพุ่นเรา
แสดงว่าบ่ได้ยินอันที่เว้ากัน
บ่ได้ยินเพิ่นก็บ่ถามซ้ำเนาะ
บ่มึงว่ามึงว่ากูคิดว่ากูที่จริงมันถูกความเมาเลยบ่คันบ่ยินแต่ถามที่เป็นอะไรวะเฮ้ยบ่แม่นว่าเขาใส่อารมณ์เด้ เอ้าข่อยก็บ่ยินเจ้าบ้านใดก็เฮ้ยมันบอกเสยเลยบัด
ไปอย่างเดียว
เข้าใจกูแล้วที่
อันอันอันนี้เนื้ออันหันที่กันบ่บ่ได้เฮ็ดคือเพิ่นนะพัดบ่ เพิ่นว่าไปพัดเพิ่นว่า
ตัวนั้นเนี่ยติดกับซอยทอด
เอามาใหม่ถุงเลยอันนี้ซอยหยังคะอันนี้ อันนี้ซอยอะไร
ถุงอะไรถุงนี่ติดถุงใหญ่
แสดงว่าบอกที่ได้ถุงน้อยก็เดี๋ยวมาใหม่ใหม่บ่แล้วว่าน้อยเนาะตัวเนาะเดี๋ยวมาใหม่
เนื้อทอดอันนี้
ไปหาน้ำพันอยากเขาที่หัน
กินแล้วก็มา
<laughs>
เด้งดึงเลยเนาะมาเลี้ยงนี่เนาะ เด้งเด้งดึงเลย
เว้าหลาย
ขอเพลงหน่อยนะเพราะว่าเงินเท่าไหร่เขียนใจอันเพลงอันร้องบ่ได้เด้อครับเด้อเพลงนมนมอย่างนะเพลงลาวน่ะ
นอนนมนั่น
นอนนมน่ะเพลงลาวน่ะ ที่ว่าเพิ่นร้องบ่ได้บัดนี้หั่นเอา มักบ่าวอัน เมียป้าเอาเนาะเพิ่นว่า พอดีนี่ไปร้องให้เขาเจ้าสินะ คนคนเพลง หมอลำเพิ่นนั่นที่เขาเจ้าจ้างอัน หมอลำย้อนยุคแหน่ลำวงย้อนยุคนี่แหละคนเพลงปีก่อนน่ะนะ ปีก่อนนี่ปีไกลแล้วบ้านนี้เนาะ บ้านหนองบัว ย้อนยุคเนี่ยคณะนี่แหละคณะมาแต่หน้ากรมนี่แหละคณะเดียวนี่แหละ
แล้วอันนี้นักร้องมาหาข้างหน้า
บ่จัก แต่ว่าจ้างเขาเจ้าอันนั้นแล้วเขาเจ้ามาหาข้างหน้าเขาเจ้าก็เอาว่าดีหั่นแหละนะก็มันว่างงานก็ได้
ผู้สาวหรือผู้เฒ่าเนี่ยพี่
ฮะ
ผู้สาวหรือผู้เฒ่า
อันผู้อันนั้นก็ผู้เฒ่าหั่นแหละ
คนกันไป
เขาเขาอัน
คนกันไปติ
แล้วเพิ่นคือว่าเอาบ่เกินยี่สิบปีสั่นอันมาโรงพยาบาลเฮานี่
แม่นไผเว้า
พอครู เว้ามื้อนาน
บอกเกินหรือบ่ต่ำ
อันบ่เอาบ่เอา
เฮ็ดได้สาวลำวงละหันมีแต่รุ่น
เราบ่เราบ่
สี่สิบ
เราบ่เอารุ่นเฒ่าๆสี่สิบห้าสิบบ้านเพิ่นแพงหั่นบ่เกินยี่สิบปียี่สิบปีลงมา
ห้าสิบพู้นแหละ สาวลำวงเรามีแต่จังซั่นเด้สันที่จะสันเอาจ้างในวงเราแหละเนาะ
เราว่าเราอ่อนหัวหน้าวงน่ะ
เออ ได้ไปหาใส่แล้วเนาะ
เด็กน้อยที่โรงเรียนแหละ
ฮะ บางคน
ฮะ
สรุปแล้วสารบงนี่เผาหรืออ่อนเลย
บ่รู้แล้วมื้อแลงพุ่นแหละ
รุ่นนี้ข่อยนี่เจ้านี่เลยไอ้ รุ่นข่อยบ่
เอ
บ่ได้เฒ่ารุ่นอะไรล่ะ
อ ว่าเพิ่น มาแต่คนแพงปีนั้นได้มาคนแพงปีนั้น
เรามาเฒ่าแหละ
แต่ว่าอันสาวลำวงเขาหันก็ร้องเพลงได้เบิดได้ ร้องเพลงได้เบิดทุกคน แต่ว่าเขาเจ้าจ้างนักร้องอยู่ จ้างนักร้องมาผสมมัน
เรามาสารลงสถานที่หกเกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มันเป็นดนตรีสดเนาะ
มิตรยี่สิบขึ้นบ่
เพิ่นว่าเพิ่นเอายี่สิบขึ้น
ถึงใจ
ยี่สิบขึ้นก็พู้นแล้วจนฮอดหกสิบพู้นแหละเนาะ
ยี่สิบลง